วิเคราะห์บอลก่อนเกมบอลเต็งวันนี้นะครับผมนะประจำวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกหก นะครับก็หยิบมาฝากกัน หนึ่ง ตัวเป็นบอลยูฟ่า เนชั่นลีกนะครับผมนะระหว่างโครเอเชียเจอกันกับสเปนนะครับก็เล่นเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับผมนะก่อนที่จะเข้าไปวิเคราะห์บอลหนึ่งตัวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ให้ด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทีเด็ดโดนๆจากผมส่วนใครไม่ชอบก็กดข้ามกันไปได้เลยนะครับผม อ่ะก็ขอสรุปผลเมื่อคืนกันก่อนนะครับสำหรับหน้า YouTube เมื่อคืนนะครับที่ผมให้ไปนะครับระหว่างคู่โปรตุเกสกับบอสเนียนะครับผมนะผมก็ให้เล่นที่โปรตุเกสต่อไปที่สองลูกนะครับจบเกมโปรตุเกสก็ชนะไปที่สามต่อศูนย์ก็กินกันมานะครับแล้วก็สูงเต็มเวลาเต็มเกมให้ไปที่สามเม็ดก็เจ้านะครับผมนะแล้วก็ให้เล่นโปรตุเกสครึ่งแรกไปที่ครึ่งควบลูกจบเกมก็หนึ่งต่อศูนย์นะครับผมนะครึ่งแรกก็กินกันมาแล้วก็สูงแรกก็เสียกันไปนะครับผมนะก็ถือว่ามีกำไรนะครับผมนะสำหรับคู่โปรตุเกสกับบอสเนียเมื่อคืนนะครับผมนะแล้วก็ที่เด็ดในกลุ่มนะครับที่ผมให้ไปเมื่อคืนนะครับบอกเลยครับคนดูโคตรเจ็บเจ็บหนักมากนะครับหน้าเซเนกัลก็เสมอนะครับให้ต่อครึ่งลูก อ่าแล้วก็เบลเยียมกับออสเตรียนะครับคู่นี้ก็ให้ต่อเบลเยียมไปอีกก็เสมอกันไปอีกครับผมนะตายไปสองตัวแล้วก็ตัวที่สามก็ยังตายอีกฮังการีนะครับผมนะก็เสียครึ่งกับมอนเตเนโกรนะครับแล้วก็ตัวสุดท้าย วี ไอ พี เน้นๆนะครับผมระหว่างนอร์เวย์นะครับก็เสียกันไปอีกนะครับสำหรับคู่นอร์เวย์เมื่อคืนนะครับผมนะโอ้โหเมื่อคืน บอลทีมชาตินะครับผมนะชาติชั่วจริงๆนะครับผมนะเล่นยังไงก็ตายแล้วก็มีบอลสเต็ปสามไปหนึ่งตัวนะครับผมนะก็บราซิลก็กินกันมาจอร์เจียก็กินนะครับก็ไปตายคู่เรมันเต้กับอาราเบสนะครับผมนะโอ้โหเมื่อคืนไม่มีอะไรจะบรรยายนะครับผมนะแต่ไม่เป็นไรครับวันนี้ขอเอาใหม่ขอจัดใหม่ก็แล้วกันนะครับผมนะแล้วก็แต่ยังดีที่ได้บอลหัวค่ำมานะครับผมนะเมื่อคืน บอลหัวค่ำที่ผมให้ไปนะครับผมนะเป็นบอลญี่ปุ่นลีกสองนะครับก็จะเป็นนี้นะครับผมนะ วี วี อ่าวีเลนนะครับวีวาเลนนะครับผมก็ชนะไปก็กินกันมานะครับแล้วก็ โตกูซิมมานะครับผมนะก็กินกันมานะครับผมนะก็ยังดีที่ได้บอลหัวค่ำนะครับแล้วก็ไปเสียบอลดึกนะครับใครอยากเข้ากลุ่มรับทีเด็ด วี ไอ พี แบบนี้ก็สามารถแอดไลน์มาหาผมได้ที่ ไลน์แอดด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะ แอท แปดศูนย์หก เอ พี ที เอ็กซ์ อี นะครับวันนี้ก็ขอจัดใหม่ก็แก้ตัวใหม่ก็แล้วกันนะครับในกลุ่มก็จะมีทายผลสกอร์นะครับ แบบนี้นะครับผมนะแจกรางวัลกันทุกวันนะครับรางวัลละห้าร้อยบาทจำนวนสองรางวัลนะครับผมนะสำหรับคู่ทายวันนี้ก็จะเป็นโครเอเชียกับสเปนนะครับผมนะใครอยากเข้ากลุ่มรับรางวัลทายผลสกอร์แบบนี้ก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับผม อ่ะก็สำหรับที่เด็ดหน้า YouTube วันนี้นะครับผมนะก็จะเป็นคู่โครเอเชียกับสเปนก็เล่นเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับเรทราคาหลักเปิดมาที่สเปนต่อโครเอเชียในราคาครึ่งลูกนะครับโครเอเชียก็จะเป็นน้ำดำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสี่ ส่วนสเปนก็จะเป็นน้ำแดงอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเก้าสอง นะครับสกอร์ต่ำสกอร์สูงเปิดมาที่ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่งนะครับผมนะน้ำสูงอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหก น้ำต่ำอยู่ที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าหก นะครับผมนะคู่นี้ผมมองว่านะครับผมนะเกมต่ำเกมสูงขอข้ามกันไปก่อนก็แล้วกันนะครับผมนะก็ขอเป็นเน้นที่หน้าบอลหลักๆนะครับผม ส่วนนะครับผมนะของสเปนนะครับนักเตะคาดว่าที่จะลงสนามนะครับสเปนก็มาอยู่ในแผน สี่ สอง สาม หนึ่งนะครับโครเอเชียก็จะมาอยู่ในแผน สี่ สาม สาม นะครับผมนะโครเอเชียก็จะมีโอ้โหอีวานปาริซิตนะครับผมนะแล้วก็จะเป็นมาติโอโควาซิตลูก้าโมดิตนะครับผมนะเมเคโลโปวาซิตนะครับส่วนสเปนนะครับก็จะมีโมราต้ากาบี้นะครับผมนะอาเซนซิโอ ดานิเอลโอโมนะครับผมนะโรดิโก้นะครับแล้วก็จะเป็นโอ้โหถือว่าจัดชุดใหญ่มาเจอกันเลยนะครับสำหรับสเปนนะครับผมนะนักเตะบาดเจ็บนะครับผมนะก็ไม่ค่อยจะมีนะครับโครเอเชียมีแค่หนึ่งตัวนะครับผมนะแต่ ก็ไม่น่าจะดังสักเท่าไหร่นะครับผมนะแต่ไม่เป็นไรครับผมนะวันนี้ก็ขอจัดใหม่ก็แล้วกันนะครับ ส่วนฟอร์มนะครับผมนะ win rate ของทั้งสองทีมนะครับของโครเอเชียก็อยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ สเปนก็อยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการเสมออยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับฟอร์มเจ็ดนัดล่าสุดของโครเอเชียก็ค่อนข้างจะดีเลยนะครับผมนะชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนสเปนเจ็ดนัดล่าสุดก็ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับฟอร์มของโครเอเชียก็ค่อนข้างจะดูดีกว่าสเปนนะครับผม ส่วนฟอร์มนะครับผมนะหกนัดล่าสุดที่เคยเจอกันมาเป็นสเปนนะครับชนะไปที่สี่ครั้งโครเอเชียชนะไปที่สองครั้งนะครับคู่นี้เคยเจอกันมานะครับผมนะไม่มีเสมอนะครับมีแต่แพ้กับชนะเช่นเดียวกันกับวันนี้ผมมองว่ายังไงก็ไม่เสมอนะครับผมนะบอลวันนี้สามารถออกได้สามหน้านะครับผมนะจะเป็นสเปนชนะก็ได้โครเอเชียชนะก็ได้หรือว่าเสมอกันก็ได้นะครับผมนะแต่ผมมองว่าสเปนนะครับผมนะมีดีน่าจะเก็บชัยชนะได้นะครับผม นะคู่นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมนะดูจากฟอร์มนะครับผมนะแล้วก็นักเตะคาดว่าที่จะลงสนามแล้วผมคิดว่าสเปนยังมีโอกาสดูดีกว่านะครับผมนะเพราะว่าถ้าโครเอเชียนะครับผมนะนักเตะก็ค่อนข้างจะแก่นะครับนั้นแล้วก็โรยลากันไปแล้วด้วยนะครับสำหรับโครเอเชียส่วนราคานะครับผมนะที่ข่าวล่วงหน้า ก็เปิดมาที่สเปนต่อนะครับในราคาครึ่งลูกทั้งสองเรทสองราคาเลยนะครับผมนะน้ำของโครเอเชียก็อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับผมนะส่วนสเปนอยู่ที่อ่าแล้วก็ไหลลงมานะครับนะอยู่ที่ แปดจุดศูนย์หก นะครับโครเอเชียส่วนสเปนนะครับ หนึ่งจุดศูนย์สาม ไหลมาที่ หนึ่งจุดศูนย์สอง นะครับผมนะโอ้โหราคาเปิดมาแบบนี้น่าจะเข้าข่ายทางโครเอเชียนะครับแต่ผมมองว่านะครับผมนะสเปนมีดีนะครับสำหรับวันนี้ส่วนสกอร์ต่ำสกอร์สูงเปิดมาสองลูกครึ่งก็สมเหตุสมผลกับราคาอยู่นะครับแต่ราคาไหลลงมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับน้ำสูงอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ไหลมาที่ ศูนย์จุดแปดเก้า นะครับน้ำต่ำ ศูนย์จุดแปดหก ไหลมาที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับผมนะเกมต่ำเกมสูงคู่นี้ผมก็ขอตัดออกก็แล้วกันขอไปเน้นที่หน้าบอลตรงนี้นะครับผม ส่วนราคาออสหนึ่งคูณสองนะครับผมนะเรียนราคาเปิดมาที่อัตราการเสมออยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับผมนะณที่นี้คือมันออกได้สองฝั่งนะครับนะไม่ว่าจะเป็นสเปนก็ได้หรือโครเอเชียก็ได้นะครับผมนะแต่ผมมองว่าราคาจ่ายของสเปนค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมนะจ่าย สองจุดสาม นะครับแล้วก็ไหลมาที่ สองจุดศูนย์สอง นะครับนะส่วนโครเอเชีย สามจุดเจ็ดศูนย์ ไหลมาที่ สามจุดเก้าศูนย์ นะครับผมนะโอกาสที่ว่าจะเป็นจะชนะค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับสำหรับคู่โครเอเชียกับสเปนนะครับผมนะแล้วก็ดูจากเรียนราคาดูจากทุกอย่างแล้วนะครับผมนะแล้วก็นักเตะทุกอย่างแล้วผมคิดว่าสเปนมีดีนะครับเพราะว่าสเปนชุดนี้เป็นนักเตะนะครับผมนะค่อนข้างที่จะเด็กเลยนะครับผมนะค่อนข้างที่จะเด็กเขากำลังมาหาประสบการณ์นะครับน่าจะเป็นชุดเดียวกันกับบอลโลกนะครับแล้วก็บอลยูโรนะครับผมนะ สเปนน่าจะเล่นด้วยกันมาแล้วนะครับผมนะส่วนโครเอเชียนักเตะค่อนข้างที่จะโรยลานะครับผมนะค่อนข้างที่จะแก่ไม่ว่าจะเป็นโมดริชไปวิชิตอย่างนี้ก็อายุ สามสิบ กันเข้าไปแล้วนะครับผมนะแล้วก็คู่นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมมองว่าสเปนมีดีก็แล้วกันนะครับผมนะก็ขอสรุปกันเลยนะครับระหว่างคู่โครเอเชียกับสเปนวันนี้นะครับผมนะผมก็ขอจัดไปที่สเปนนะครับในเรทราคาต่อครึ่งลูกนะครับสเปนก็จะเป็นน้ำแดงอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเก้าสอง นะครับวันนี้ขอเน้นที่หน้าบอลนะครับผมนะขอเน้นไปที่สเปนนะครับผมนะผมมองว่าสเปนมีดีน่าจะเก็บชัยได้นะครับผมนะก็จะประมาณนี้สำหรับทีเด็ดหน้า YouTube กันวันละตัวนะครับใครอยากเข้ากลุ่มก็สามารถแอดไลน์มาหาผมได้นะครับผมนะร่วมรับผลบอลหรือว่าทายกิจกรรมนะครับก็ ไลน์ แอท แปดศูนย์หก เอ พี ที เอ็กซ์ อี หรือว่าไปดูได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับปักหมุดกันไว้ให้แล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ